อยากรู้ไหมคะว่าจำปาดะที่อร่อยและเก่าแก่ที่สุดของพัทลุงอยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ หนักมากเลย ใหญ่มากกินหมดไหมเนี่ย
ตรงเดียวก็ตรงเดียวเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิวและสะใภ้บ้านทุ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิวอยู่ที่ไร่หินปูค่ะ ที่ไร่หินปูนี้นะคะ ก็มีบรรยากาศแบบธรรมชาติสบายๆนะคะ มีลำธารไหลผ่านหน้าเราแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็สามารถจะมาเล่นน้ำได้ค่ะ และที่นี่นะคะที่ไร่หินปูก็จะมีบ้านพักให้สำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติด้วยค่ะใครอยากพักบ้านเป็นหลังนะคะ หรือว่าจะพักเป็นเต็นท์นะคะ แบบสายแคมปิ้งก็ได้ค่ะ ที่นี่มีให้บริการด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะวิวก็อยู่กับพี่นุนะคะ เจ้าของไร่หินปูนะคะ พิเศษเลยสำหรับแฟนคลับสะใภ้บ้านทุ่งวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูจำปาดะที่เรียกว่าเก่าแก่โบราณของบ้านเขาครามนะคะ
ทีนี้เป็นจำได้ ยุคเขานะยุคเด็กๆเลยก็คือรุ่นจะไม่ตรวจก็ปลูกเลยจะไม่นู่นเลยซึ่งกเรานี่เป็นรุ่นเล่นแล้วสืบทอดมานะแต่จะเห็นว่าต้นจำดาของเราเนี่ยมันต้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คือ วงรอบของมันนั่นคือบ่งบอกได้ถึงว่าความอายุ
อายุของมันนะ
หลายปีแล้วแต่ว่าก็คือแม่ก็เกิดมามันก็ตามันอยู่แล้วซึ่งตกตอดมารุ่นตรวจรุ่นปอเกนี่มารุ่นแม่แล้วมารุ่นปีละ
ค่ะ
ก็คือเจ้ตอดแหละ
เรียกว่าเซ่ถอนเลยนะเป็นค่ะ
ก็ถือว่าอายุก็อยู่ราวๆ60 70 80ไปนู่นแหละครับ
เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของจำปาดะของเขาครามก็ได้นะเพื่อนนะ
จ่ายครับจ่าย
ค่ะ
จำได้ที่นี่รสชาติที่ออกมาคือหวานกลมกลมเนื้อนะ
เรียกว่าเป็นรสชาติที่เฉพาะ
จะพอ
ของจำปาดะบ้านเขาครามเลย
ใช่ ครับผม
แล้วพี่หนูบอกวันนี้กะอยากกินแล้วนะวันนี้ต้องไปเลยไหม
ไปเลยไปกันเลย
ไปกันเลยวะไปค่ะ
ไปเลยกันเลยกันเลย
กินของ
โบยามากว่านั่นแล้ว เดี๋ยวพี่นุนะคะ จะปีนไปเก็บจำปาดะให้เราดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะคะ กล้าไหมใครกล้า <laughs> ไม่ต้องอยู่ที่สูงๆมันก็มีนะคะ นี่นะคะจำปาดะต้นเก่าแก่ของเขาครามเดี๋ยวมาดูข้างในกัน ว่าผิวสวยมาก อันนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปบ่มต่อ ส่วนที่สุกนี่ที่แม่ค่ะ
เอาเลยลูก
ป๊าบโอ้ย ใหญ่มาก ข้อดีของการมาทำคลิปนะคะ ที่เป็นของกินก็คือ ระหว่างที่เขาเก็บของเราก็กินค่ะ
เออด้วยไหม
ชิมดูอร่อยลูก เทคนิคการกินจำปาดะให้อร่อยอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราปอกแล้วนะคะ ก็ให้กินให้หมดนะ ถ้าเราตั้งทิ้งไว้นะคะก็จะเรียกว่ามันจะเข้าลม ก็คือเนื้อมันจะยุ่ยๆไม่อร่อยนะคะ แต่คาดว่าคงไม่มีโอกาสเข้าลมแล้วล่ะลูกนี้ เพราะมันจะหมดแล้ว นี่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็คือส่งประเทศมาเลเซียนะ นี่เห็นไหมคะ ประมาณเกือบ3 กิโลนี้โกอินเตอร์ เดี๋ยวมีทีเด็ดอะไรให้ดูค่ะ มา
ไม่ป่านชอบย่างไหม
<laughs> ต้นไม้เผาใหญ่มากค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเราก็เต็มอิ่มไปกับความสนุกนะคะ adventure กันเลยทีเดียว แล้วก็ได้กินจำปาดะอร่อยๆนะคะ รวมถึงผลไม้ต่างๆนะคะ ที่มีมากมายเลยที่บ้านเขาครามแห่งนี้นะคะ และเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นุนะคะ แห่งไร่หินปูนะคะ ที่พาเรามาเจอประสบการณ์ใหม่ๆในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้วิวก็ขอลาไปก่อนค่ะ พี่นุบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ